ภาวนาดีอย่างไร แล้วเราให้ปฏิบัติ นี่เรียกว่าละมุนละม่อม เขาทำได้บ้างก็ ก็ให้กำลังใจอย่างเนี้ย แนะนำยิ่งยิ่งขึ้นไปวิธีการปฏิบัติที่สูงขึ้นไป บางคนก็ใช้วิธีการรุนแรง คำว่ารุนแรงก็คือการตำหนิ การว่ากล่าว หรือการชี้โทษ เช่นอบายมุขนี่ทำแล้วเสื่อมอย่างนี้โทษของการผิดศีลเป็นอย่างนี้ นะอย่างเช่นท่านวักกริเนี่ยเป็นคนคอยชอบเฝ้าคอยดูคอยชมพระรูปโฉมพระพุทธเจ้าไม่ยอมห่างหายนี่ก็ขับไล่ไปวักกริมามีประโยชน์อะไรด้วยการมาตามดูตามแล รูปโฉมของเราเนี่ยไปปฏิบัติเนี่ยไปไปไกลๆ <laughs> ความหมายอย่างนั้นนะแล้วก็คือน้อยใจนะเนี่ยโยมน้อยใจบ้างไม่แปลกหรอกขนาดพระวักกะลิยังน้อยใจจะไปโดดภูเขาฆ่าตัวตายคิดดูสิ เนี่ยดีพระพุทธเจ้าไปแนะนำไว้ท่านสุดท้ายก็เลยได้เป็นพระอรหันต์ เนี่ยบางบางคนก็ต้องใช้วิธีการรุนแรงบ้าง บางคนก็ใช้ทั้งสองอย่างชี้คุณชี้โทษอันไหนเป็นคุณอันไหนเป็นโทษก็บอกกล่าวทำดีก็ให้กำลังใจทำผิดก็ว่ากล่าวตักเตือน และ บางคนถ้า สอนไม่ได้เลยก็ฆ่าทิ้งเสีย เกสีได้ยินก็นึกในใจโอ้โหพระวัดนี้ดุเหลือเกินนะคนในสอนไม่ได้ถึงเอาฆ่าทิ้งเยอะ ไหนก็บอกสมณะเป็นผู้ไม่ทำร้ายคนอื่นชื่อว่าบรรพชิตไม่เบียดเบียนผู้อื่นอ๋อคำว่าฆ่าในอริยวินัย ก็คือในคำสอนของพระองค์เนี่ยไม่ได้หมายถึงไปฆ่าอย่างนั้นคำว่าฆ่าก็คือ ไม่สอน หยุดสอนเลิก เมื่อไม่ได้ถูกสั่งสอน คนนั้นก็จะเป็นคนอภัพพบุคคลคือเป็นคนอาภัพ คนอาภัพคือคนเช่นไรคือคนที่ใครๆไม่ต้องการสอนอีกต่อไปนี่เรียกว่าคนอาภัพ ผู้ที่ถูกผู้ที่เป็นบุคคลอาภัพในช่วงแรก ก็คือพระชนะ เพราะพระชนะเนี่ยก็เป็นผู้ที่ เราก็ดูพุทธประวัติจะไม่เป็นคนที่พาพระลูกเจ้าออกบวช เพราะฉะนั้นตอนหลังท่านก็มาบวชด้วย ทีนี้พอมาบวชแล้วใครไปแนะนำสั่งสอนอะไรท่านก็ไม่ยอม ท่านก็ถือว่านี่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 ถ้าไม่มีแกเนี่ย ไม่มีฉันเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าในวันนี้หรอกไม่มีชนะในวันนั้น <laughs> ไม่มีพระพุทธเจ้าในวันนี้เนี่ยอันใครก็สอนไม่ได้แกก็ไม่ยอมฟัง เป็นผู้หัวดื้อว่ายาก จนในที่สุดก่อนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน สงฆ์ก็เลยให้พระอานนท์เป็นผู้ไปทูลถาม บอกในเคสชนะเนี่ยกรณีชนะทำยังไงดีพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ก็ทราบอยู่แล้วฟังแต่พระองค์เดียว เมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วต่อไปไม่รู้ใครจะสอนชนะได้ นั้นพระพุทธเจ้าก็บอกถ้าอย่างนั้นให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์ พรหมทัณฑ์แปลว่าทันทะหรือการลงโทษแห่งพรหม เนี่ยพรหมเมตตาใช่ไหมพรหมวิหารเนี่ยต้องใจดีนั้นแต่พรหมจะลงโทษก็คือ นิ่งเฉย ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวไม่ต้องไปพูดไปคุยไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆร่วมกัน ทำเหมือนกับว่ามีเขาคนนั้นอยู่ในโลกนี้คนเดียว นี่คือพรหมทัณฑ์ เอาละเมื่อสงฆ์เห็นดีเห็นงามก็ประกาศลงพรหมทัณฑ์ต่อฉันนะ แรกๆแกก็ดีใจไหมโอ้ดีจังเราจะทำอะไรก็ไม่มีใครมาว่าอะไรเลยนะสบายอิสระเสรีเต็มที่ ผ่านไป สามสี่ วันเริ่มรู้สึกเหงาๆนะไปคุยกับรูปนี้เขาก็ไม่คุยด้วยเขาหันหน้านี้ไปนั่งฉันตรงไหนเขาก็ไม่อยู่ด้วยเขาก็ทำเหมือนกับว่าโลกนี้ไม่มีฉันนะ จนในที่สุดก็โอ้นะเหมือนถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวอยู่แต่ผู้เดียว สุดท้ายก็ต้องจำยอมเพราะมนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมอยู่คนเดียวไม่ได้นี่แต่สามัคคีกันประกาศคว่ำบาตรซะอย่างนี้นะแกก็อยู่ไม่ได้โดนโดดเดี่ยวก็เลยไปขอขมาสงฆ์เป็นผู้รับฟังโอวาทนี่ก็เรียกพรหมทัณฑ์ นี่คือคำว่าฆ่านะคือไม่สอน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยตอบไปว่าเออเนี่ยคำตอบก็ไม่ได้เอามาจากอื่นก็เอามาจากคำตอบของเกสีนั่นแหละ อย่างนี้ก็เรียกปฏิปุจฉา พยากรณียะตอบโดยการทวนถาม ก็เอาคำตอบเขาไปตอบเขาเองนะ นั่น นั้นพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นยอดนักสอนเป็นสารถีผู้ฝึกคน เริ่มต้นพระองค์ฝึกอย่างไร เหมือนเราได้ฟังเมื่อตะกี้เอาละเรื่อง พื้นฐานก่อนก็แนะนำเรื่องของศีล แนะนำเรื่องของศีลเพราะการปฏิบัติธรรม พื้นฐานหรือทำทุกอย่างพื้นมันต้องดีเราจะสร้างบ้านสร้างเรือนรากฐานก็ต้องมั่นคงไม่ต้องตอกเสาเข็มต้องตอหม้อโอ้สารพัดเนี่ยไม่นั้นสร้างไปดิบดีฐานไม่มั่นคงก็พังทลาย นั้นศีล การ สำรวมในปาติโมกข์อย่างของโยมของญาติโยมศีลปาติโมกข์ก็คือศีลห้าอย่างเนี้ย ของเราเลื่อนขึ้นมาโยมเนกขัมมะศีลแปดศีลสิบสามเณรสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระภิกษุอย่างนี้ฮะ นั้นพื้นต้องดี นั้นพระองค์ก็สร้างความเข้มแข็งฐานรากต้องมั่นคงก็แนะนำไปเรื่องศีลก่อนตามวิสัย ของคนนั้นๆว่าเขาเป็นระดับใดชาวบ้านชาววัดหรือประเภทไหน นี่ก็แนะนำเรื่องศีล นิยมมารักษาศีลกันศีลแปดอย่างที่ แนะนำไปว่าเป็นศีลตัดส่วนเกินการกินเกินการอยู่เกินเล่นเกินการนอนเกินเห็นไหมนี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเป็นศีลตัดส่วนเกินก็ทำชีวิตได้เบาบางสบายขึ้นนี่เรื่องของศีล แต่ก็ อย่าไปถึงกับว่า ต้อง ไป เป็นทุกข์ยึดมั่นถือมั่นกับศีลคือศีลเนี่ยดีโยมก็เรียกสมาทานเห็นไหมสมสมาทานศีล ถือไว้ให้เกิดความดีและสมาทาน แต่ถ้าถือไว้แล้วความทุกข์มันเกิดหรือเกิดความไม่ดีขึ้น ความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ก็เรียกอุปาทาน นะคนละอย่างกันนะถือแล้วเกิดความดีกุศลธรรมเจริญสมาทานสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานสมาทานเมตตาเห็นไหมแต่ถ้าถือแล้วมันเกิดอกุศลความไม่ดีก้าวหน้าอย่างนี้ก็เรียกอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น เรื่องศีลนี่ก็ สำคัญ นะเดี๋ยวถ้าพระอาจารย์มิ่งขวัญมีตัวอย่างก็สะกิดได้นะครับ นี่ตอนนี้ผมตัวยกตัวอย่างก่อนนะมีตัวอย่างเมื่อไหร่ก็สะกิดสะกิดอย่าอย่าถึงกับดึงสายใหม่ก็ใช้ได้แล้วนะ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อเป็นเรื่องพระของแบบมหายานนะเป็นพุทธศาสนาแบบมหายาน เถรวาทอย่างบ้านเรานี่เขา เขาว่ากันนะเขาว่าเคร่งศีล แต่ของมหายานเนี่ยเขาเคร่งธรรม มักจะถูกมองกันว่าไม่ค่อยเคร่งศีล ทีนี้ ท่านรูปนี้ก็ไปบวช แต่บวชตอนอายุมากแล้ว บวชเสร็จก็ถามอาจารย์อาจารย์ครับบวชมาแล้วทำอะไรบ้าง อาจารย์ก็แนะนำเอาละเบื้องต้นก็ควรเรียนรู้ให้เข้าใจนี่คันถธุระเรียนคัมภีร์เรียนพื้นฐานให้เกิดความเข้าใจจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องเรียนพระไตรปิฎก อย่างลูกเณรน้อยเรียนบาลีเนี่ยเพิ่งสอบไปมาเรียนนักธรรมบาลี หลังจากนั้นก็วิปัสสนาธุระก็ปฏิบัติ ท่านรูปนี้ก็บอกว่าเอ๊ะผมบวชอายุมากแล้วไปเรียนเหมือนพระหนุ่มเณรน้อยก็คงไม่ไหวขอเรียนเป็นพื้นฐานเพื่อเอาไปปฏิบัติก็แล้วกัน ในที่สุดก็ได้ความรู้พอแก่การปฏิบัติก็ไปปฏิบัติ ทีนี้ปฏิบัติอย่างไรล่ะก็ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา แต่ว่าท่านรูปนี้ท่านมีความคิดแปลก เอ๊ะเขาว่ากันว่ามหายานเนี่ยไม่ค่อยเคร่งศีล นั้นเราอย่ากันนั้นเลยเราจะลบล้างคำคอรหา คำปรามาสอันนี้ นั้นเราจะต้องรักษาศีลให้เคร่งครัดนะ ก็ตั้งเป้าไว้รักษาศีลให้เคร่งครัดนะ ซึ่งถามว่าทำดีไหมก็ทำดีนะเพียงแต่ว่า มันเจือด้วยความอยากที่จะดีกว่าคนอื่นก็เหมือนกัน ก็ปฏิบัติธรรมนะรักษาศีลเคร่งครัดปฏิบัติธรรม ก็หลายปี คราวหนึ่งก็ไปนั่งสมาธิในป่า ทีนี้นั่งก็คงจะลืมตาบ้างหลับตาบ้างนะ บังเอิญว่า มีคนเขาต้อน หมู ต้อนหมูมาพาไปโรงฆ่าสัตว์พาไปโรงเชือด ทีนี้ท่านก็มองเห็นอยู่นะเขาก็ต้อนไป นี่ปรากฏว่าหมูตัวหนึ่งเนี่ยมันฉลาดนะมันเดินเดินอยู่มันหยุดแล้วก็รั้งท้ายพอคนต้อนไปเผลอมันก็มุดเข้าป่าไป คนที่พาไปก็ไม่ทันได้ดู นี่พระก็เห็นเต็มสองตาเลยเนี่ย อ้าวคนนี้ก็ต้อนหมูไปถึงโรงฆ่าสัตว์นับดูหมูหายไปตัวหนึ่ง ย้อนกลับมาใหม่ ไม่เจอหมูอะเจอแต่พระ นั่งอยู่ ก็เข้าไปถามท่านแต่เกี้ยผมต้อนหมูไปหมูมันหายไปตัวหนึ่งท่านเห็นไหม นี่พระท่านก็เห็นนะนะแต่นี่โลกคิดแล้วเอ๊ะแต่จริงมันมีวิธีการตอบที่จะไม่ให้ผิดศีลแต่นั้นท่านคิดยังไม่ออก ก็เอ๊ะถ้าเราบอกว่าไม่เห็นนี่ก็ผิดศีลมุสา เพราะเห็น แต่ถ้าบอกว่าเห็นเขาก็ต้องถามต่อว่ามันไปทางไหนบอกเขาไปเขาตามไปถูกหมูก็คงถูกจับไปฆ่าตาย นี่ไม่ดีอีก นี่จะเอายังไงกันดีไม่มีเมตตาธรรมอีกก็นั่งนึกอยู่ในใจคิดอยู่ชั่งน้ำหนักอยู่เป็นยังไงท่านถามก็ต้องตอบสิ ในที่สุดก็เลยอ้าว เอาก็เอาอุตสาห์รักษาศีลเคร่งครัดมานานหลายสิบปีจะไม่ผิดศีลด้วยหมูตัวหนึ่งไม่ได้ เอาอะก็บอกไปตรงๆเห็น อ่ามันไปทางไหนท่านมันมุดพุ่มไม้ทางนั้นไป เขาก็ตามไปเจอก็พาหมูไปฆ่า หมูตาย หมูตายทีนี้วิญญาณหมูอยู่ ไป เฝ้าเงี่ยมล่ออ๋องก็คล้ายๆยมบาลบ้านเราอย่างเนี้ยนะ อ่าก็ สอบสวนอะไรต่างๆกันมันก็ไปฟ้องเนี่ยพระรูปนี้เป็นฆาตกร ทำให้มันตายนี่เป็นโจทย์ฟ้องพระไว้เลยนี่พระตกเป็นจำเลยโดยไม่รู้ตัวนะเอาละยมบาลก็รับเรื่องไว้นะต้องสอบสวน ก็ ให้คนไปพาพระมาโยมก็อย่าถามต่อพากันมายังไงนะก็ไม่รู้เขาละนะเอาละ เขาแจ้งพระว่าเนี้ยท่านมีหมูตัวหนึ่งไปฟ้องร้องว่าท่านเนี่ยฆ่ามันตาย พระก็บอกเป็นไปได้ยังไงเราก็บวชมาตั้งนานแล้วไม่เคยฆ่าหมูตายเนี่ยโอ้ยคงเป็นไปไม่ได้มันจำผิดหรือเปล่าไม่ผิดเอาละถ้าอย่างนั้นก็พาไปประจันหน้ากันเผื่อว่าจะไกลเกลี่ยนะยมบาลก็เรียบร้อยนะพยายามปรองดองเต็มที่เลยนะ ก็พามาเจอกันทั้งโจทก์ทั้งจำเลย พระเห็นก็ยังจำไม่ได้นะหมูมันก็เหมือนกันหมดนะ แต่หมูจำได้เป็นยังไงท่านนึกออกยัง นึกไม่ออกอ้าวท่านลองทบทวนวันหนึ่งท่านไปนั่งสมาธิจนอยู่ในป่าเจอคนต้อนหมูมา เออ คุณคุณรู้ยังเออมันเคยรู้สึกเคยเจอนั่นแหละเห็นไหมนั่นเห็นไหมแล้วขอกลับมาถามหาหมูตัวหนึ่งแล้วท่านบอกไปเป็นพระเป็นเจ้าได้ไงขาดเมตตาไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเป็นบรรพชิตเลยนะหมูสอนธรรมะอีกอะ จนในที่สุด เนี่ยท่านนี่แหละทำให้เราตายแต่ท่านไม่บอกเราก็ไม่ตายเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยแหละเป็นตัวการเอา พระก็งง โยมบาลเนี่ยเงี่ยมละอองเห็นท่าไม่ดีเอางี้ก็แล้วกันขอเป็นผู้ไกลเกลี่ยเอางี้ท่าน ท่านแบ่งบุญนี่ที่ท่านได้จากการบวชจากการรักษาศีลที่บริสุทธิ์มาเนี่ยแบ่งให้หมูมันครึ่งหนึ่งก็แล้วกันเรื่องมันก็จบนี่ยอมความกันไป พระได้ยินไม่ยอม อุตส่าห์รักษาศีลเกือบตายยกให้หมูครึ่งหนึ่งดูดิ ตั้งทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามันเลยผมไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้มันง่ายไปดูสิ อ้าวแต่ท่านไม่ยอมนะกว่าที่จะได้บุญจากการรักษาศีลเนี่ย ตายไปแล้วต้องไปเกิดเป็นหมูนะใช้กรรมนะเอาเป็นหมูก็เป็นหมูพระเกก็แน่เหมือนกันนะ ส่งกลับนะในที่สุดพระก็เจริญธรรมปฏิบัติไปสมควรแก่อายุไขก็มรณภาพ ก็ไปเกิดเป็นหมู แต่เป็นหมูวิเศษโยมระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้อ๋อ โอ้ยเมื่อก่อนนี้เราโอ้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยไปทำให้หมูมันตายแล้วต้องมาเกิดเป็นหมูใช้กรรม แต่เราตายไปค่อยไปเสวยสุข ท่านอยากขนาดนั้นเลยฆ่าตัวตายดีกว่า โดดหน้าผาตายก็แล้วกันนี่ก็เลยขึ้นไปบนหน้าผาโยมเป็นหมูบินนะคราวนี้ โดดลงมาเลยนะหมูโอกาสหล่นตุ๊บมาตายแต่ตายไม่ตายเปล่าหล่นลงมาทับ ลูกไก่ลูกเจี๊ยบตายยกรังอีกนะหกเจ็ดตัวโอ้โหคราวนี้ทั้งวิญญาณหมูวิญญาณไก่นะ ไปแล้ว เราวุ่นวายกันไปหมดนะไปหาเงี่ยมละอ๋องอีกเงี่ยมละอ๋องก็ดูเอ้าโอ้ท่านนี่เองเอายังไงอีกไอ้เนี่ยลูกเจี๊ยบมันก็ฟ้องอีกนี่นี่มันอยู่ของมันดีๆหมูบินลงมาทับมันมันไม่อยากตาย มันทำให้มันตายเนี่ยดูดิตายยกเล้าอีกนะ ยกรังอีกไม่ได้เอาฟ้องหมูอีก โยมเงียบละอ๋องก็ดูท่านเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย เอางี้กันท่านแบ่งบุญให้ลูกเจี๊ยบมันสัก นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เรื่องมันจบจบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยทำไมยิ่งได้ยี่สิบน้อยกว่าเดิมอีกไม่เอาไม่เอาอันนั้นท่านต้องไปเกิดเป็นลูกเจี๊ยบเองนะเอาลูกเจี๊ยบก็ลูกเจี๊ยบ นะก็ไปเกิดเป็นลูกเจี๊ยบการนี้ระลึกชาติไม่ได้แล้ว ก็อยู่ไปตามปกติเนี่ยกินหนอนกินแมลงจิกไปเรื่อยหนอนแมลงที่ถูกกินไปก็ไปรอฟ้องอยู่แล้วอะ อ้าวลูกเจี๊ยบอยู่มาก็สิ้นอายุไขไปตาย หนอนแมลงก็ฟ้องแล้ว ยมบาลก็ดูอ้าวท่านนี่นี่นี่เรื่องไปกันใหญ่แล้วนี่นี่เห็นไหมนี่เต็มไปหมดมารอฟ้องอยู่ แต่อยากให้เรื่องมาจบแบ่งบุญให้แมลงมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิทำไมยิ่งอยู่ยิ่งทำมันยิ่งน้อยลงไปเรื่อย ไม่นั้นท่านต้องไปเกิดเป็นแมลงอีกนะเอาเป็นแมลงก็เป็นแมลงนี่นะของดีไม่ยอมให้ใครไม่ยอมแบ่งกลัวบุญหมดนะ อ้าวก็เลยไปเกิดเป็นแมลงอยู่ในป่า แต่คราวนี้ ด้วยความที่เป็นพระมาก่อนนะสวดมนต์บ่อย คนไปก็ฟังแมลงในป่านี้ร้องกันแปลกๆเหมือนพระสวดมนต์นะ จนในที่สุดคราวหนึ่ง พระ โพธิธรรมนะ เนี่ยรู้จักไหมพระโพธิธรรมไม่รู้จักก็ปรมาจารย์ตักมอนะตโมภิกขุ <laughs> ท่านเดินทางมานะก็มาถึงที่นี่ เอ๊ะทำไมแมลงในป่านี้มันร้องเหมือนเสียงพระสวดมนต์นะ ก็เลยเข้าสมาธิดูนะโยมก็จะถามอีกว่าดูกันยังไงนะก็เลยอ้าวเมื่อก่อนก็เคยเป็นพระแล้วเห็นบุพกรรมที่เกิดขึ้นมานะก็เลย แสดงธรรมจิตสู่จิตนะโยมก็อย่าถามอาตมาอาตมาก็ไม่รู้นะก็ดูว่าเนี่ยเห็นไหมท่านเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในศีลจนเกินไป จนเกิดมาเป็นอย่างนี้ ทั้งที่จริงเนี่ยยิ่งแบ่งก็ยิ่งมากบุญเนี่ยไม่ว่าบุญประเภทไหนยิ่งให้ยิ่งมาก เนี่ยท่านละเถิดอย่าไปศีลัพพตปรามาสยึดมั่นถือมั่นในศีลในพรตอยู่เลยเนี่ย ในที่สุดก็วางได้เบาได้ ในที่สุดก็เมื่อตายจากแมลงไปก็จบเรื่องนะก็ได้ไปเสวยสุขตาม อัตภาพของท่านตามบุญของท่าน ครับที่เล่ามาเนี่ยคือเชี้ให้เห็นว่ารักษาศีลนั้นดีแต่อย่าถึงกับอุปาทานในศีลจนเกินไปครับ
โยมกินปลาซิวปลาสร้อยกุ้งปูหมูไก่มาเท่าไหร่ มันจะตามอาตมา ฟังฟังแล้วอาตมาอาตมาจะคุ้มรู้สึกโยมนั่งฟังบางคนนั่งอ้าปาก ฟังแบบอยากติดตามอ่ะอาตมาก็ลุ้นอยู่นะเนี่ยผลของการเป็นผู้ที่ ศึกษามาก โยม ตกลงว่าจะเป็นอะไร หมูไก่ ปลา สงสัยพระก็จะไม่ได้ฉันอะไรอาตมาว่า ต่อไปนะ ก็ไม่กล้าทำไงฮะ ใช่ไหม คือพูดเรื่องนี้ก็ ก็นิดหนึ่งพระอาจารย์ครับ บางทีโยมก็อาจจะเราอาจจะอดกันนะครับต่อไปเนี่ย พระเนี่ยลูกเณรเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเผื่อได้กินแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ได้มีอาหารพวกนี้เลยเพราะว่าโยมอาจจะกลัวไม่กล้าไปทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดว่า เรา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 มาดูมุมมองอีกมุมมอง ถ้าเกิดว่าฆ่าหมูตายแล้วไปเกิดเป็นหมูใช่ไหมเอาอย่างนี้นะโยมฟังให้ดีนะ โยมใครอยากใครอยากเป็นเศรษฐีบ้างยกมือขึ้นสูง อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปฆ่าเจ้าของร้านเพชรกัน เอาทำไมใช่ไหมเราได้เกิดเป็นเจ้าของร้านเพชรใช่ไหมเออดีไหมเจ้าของร้านทองทองก็บาทหลายตังค์เลยนะ อันนี้คิดแบบแบบอีกอีกอีกในมิติหนึ่งนะโยมนะ อย่าเลยนะ อย่าเลยนะ แล้วพระอาจารย์ว่าไงครับ
อ๋ออย่างนั้นเนี่ยมันก็เรียกปวัตติมังสะก็คือเป็นเนื้อทั่วไป หมายความว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่ไปชี้บอกฆ่าตัวนี้ไม่ใช่อะคือเขาทำก็ต้องการขายคนทั่วๆไปอยู่แล้ว ไม่ใช่อุทิศมังสะ อุทิศมังสะคือเนื้อที่เราเจาะจงเอออันนี้ถือว่าเราตั้งใจ
โยมจำนะโยมจำนะพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งผมยังจำไม่ได้เลย ยกพนมมือขึ้นแล้วว่าตามพระอาจารย์ท่านเอาไอ้มังสะอุทิศอะไรของท่านตะกี้นะ
อุทิศมังสะ
อุทิศมังสะ
เนื้อที่สัตว์ที่ฆ่าเจาะจง
สัตว์ที่ฆ่าเจาะจง
ปวัตติมังสะ
ปวัตติมังสะ
เนื้อที่ขายทั่วไป
เนื้อที่ขายทั่วไป
นะ
จำไม่ได้อีกรอบนึง
ก็มีอุทิศมังสะนี่คือเราเจาะจงที่จะฆ่ากับปวัตติมังสะคือเนื้อที่เขาทำขายทั่วๆไปเขาก็ไม่ได้ฆ่าหมายที่จะขายให้เราเนี่ยคือเราไปซื้อก็คือหมายว่าเขาก็ทำขายอยู่ได้โดยความเป็นอาชีพหรือโดยอะไรนี่พระพุทธเจ้าบอกก็ไม่เป็นไรปวัตติมังสะ นั้นพระเนี่ย ก็มีหลักนะคือหนึ่งอย่าสงสัย เวลาฉันเนี่ยอย่าสงสัย ว่าเนื้อนี้เขาฆ่าถวายเราหรือเปล่า ถ้าสงสัยแล้วฉันท่านปรับอาบัติทุกกฎนะเอองั้นอย่าสงสัย นะแล้ว เช่นหมายความไปบิน
ไม่เคยสงสัยเลย
ไปบิณฑบาตเจอไอ้โต้งเช้าวันถัดไปไปอีกเอ๊ะแกงไก่ ไอ้โต้งก็ไม่เห็นเลยสงสัยอยู่ในหม้อไอ้อย่างนี้ฉันท่านปรับอาบัตินะถือว่าสงสัยแล้วฉันนะไม่งั้นทำใจว่างๆไว้ถ้าไม่ใช่เนื้อที่ผิดพระวินัยไม่ใช่เนื้อมนุษย์เนื้อคนเนื้อสุนัขเนื้อหมีเนื้อช้างเนื้องูเนื้อสิงราชสีเนื้อสิงโตอย่างนี้ฮะ ก็ ไม่เป็นไร เนื้ออื่นเนื้องูนอกเหนือจากนี้เพราะฉะนั้นท่านบอกไม่สงสัยนะไม่เป็นไรนะเป็นปวัตติมังสะเหมือนโยมเนี่ยก็อย่าไปคิดว่าเออเราที่ไปซื้อเนื้อมาเนี่ย เราเป็นผู้มีส่วนสนับสนุน ในการฆ่า ที่จริงถึงเราไม่ซื้อเขาก็ฆ่าเพื่อให้คนอื่นอยู่แล้วนะฮะนั่นท่านเรียกปวัตติมังสะ เห็นไหมอย่าไปมาจับมาคิดให้รู้สึกเป็นทุกข์เป็นบาปของเรา นี่เรื่องของศีลพระองค์ก็แนะนำ พอรู้จักศีลศิลาก้อนหินเห็นไหมคนมีศีลลักษณะของคนมีศีลเข้มแข็งไม่เปราะบาง เยือกเย็น เห็นไหมคนมีศีลเนี่ยเย็นเข้าใกล้แล้วเย็น แล้วเป็นคนสะอาดนะคนมีศีล เป็นคนสะอาดเรียบร้อยเห็นเหมือนโยมทำบุญเห็นไหมบ้านสะอาดถ้วยโถโอชามเก็บมาล้างทำความสะอาด บางทีบ้านใหม่ก็ขำๆนะบ้านก็ใหม่ขึ้นบ้านใหม่ คงจะเคยเห็นว่าที่เอาไปม่านไปขึงไว้ข้างหลังพระอย่างเนี้ย <laughs> ให้พระนั่งก็ดูบางโยมขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมเออบ้านก็ใหม่ก็สวยอยู่แล้วไปขึงทำไมก็ไม่เข้าใจนะ ไอ้ม่านมันก็ดำดำดังๆอยู่ด้วย ก็ไม่รู้ท่านเห็นก็ขึงกันโอ้ไอ้นั่นมันอาจจะเป็นบ้านเก่าก็เลยรู้สึกไม่ไม่สวยก็เลยจัดองค์ประกอบหน่อยอันนี้มันบ้านใหม่มันก็สวยงามไม่ต้องเอามาขึงมันรู้สึกรกหูรกตาหรอกนะ นะ นั่นก็มีนั่นคนมีศีลลักษณะอย่างนั้นสะอาดเรียบร้อยเข้มแข็งแล้วก็เยือกเย็น นั้นศีลศีลาเป็นพื้น คนมีศีลคือคนมีพื้นที่ทางสังคมกว้าง ถ้าคนขาดศีลทำผิดเห็นไหมพื้นที่จำกัดอยู่ในคุกในเรือนจำในพื้นที่น้อย ถึงยังไม่โดนจำคุกแต่พื้นที่อิสระไม่ค่อยมีต้องหลบหลบซ่อนซ่อนเห็นไหมมีพื้นที่ไปน้อยมากต้องหลบซ่อนต้องเปลี่ยนที่อยู่เรื่อยแต่ถ้าคนมีศีลไม่ได้ทำผิดกฎหมายระเบียบวินัยอะไรก็ไปไหนมาไหนก็ได้ เขาก็ไม่ต้องขอ
อยากเล่าเรื่องอะไร เรื่องศีล
ครับก็นิมนต์ครับ
เดี๋ยวนึกนึกแล้วก็อยากจะเล่านะ
เล่าเลยครับ
คือ อดีตการนานมาแล้วมีพระธุดงค์ เดินธุดงค์ไปในป่าแล้วก็เคร่งครัดมากเลย จีวรเนี่ยไม่สดใสแบบนี้แบบมอมแมมเลย คือจีวรต้องมอมมอมจะได้ขลังขลัง แล้วก็มีลูกประคำไปนั่งในป่า นี่ก็มีไอ้ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวเนี่ย คือชอบล่าสัตว์ ครอบครัวที่ชอบล่าสัตว์มาก สามีจะไปล่าสัตว์ทุกวัน แล้ววันหนึ่งแกก็ไปล่าสัตว์เหมือนเดิมทุกประการ พอไปเจอพระ ก็อยากได้ของขลังอยากได้ของดี อยากมั่งอยากมีเข้าไปกราบ กราบเสร็จหลวงพ่อก็บอกว่าโยม ถ้าโยมอยากมั่งอยากมีอยากมีทรัพย์เนี่ย โยมต้องรับศีล แล้วศีลเป็นไงหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกเอาดูนะข้อหนึ่งปาณาติปาตา เวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่ได้หรอ ทำอยู่ ไม่เป็นไร อทินนาทานาเวรมณีเว้นจากการลักทรัพย์ก็ไม่ได้เป็นของใครก็ครอบครอง แล้วก็ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีข้อนี้เมียห้าม เดี๋ยวไว้พิจารณาก่อน ข้อต่อมามุสาวาทาเวรมณีข้อนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่ เพราะว่า เวลาจะไปทำอะไรอยากได้ของเขาเนี่ยเอาไปขายก็ต้องบอกราคาโกงเขา มันต้องมุสาอยู่แล้ว ข้อสุดท้ายสุราเมรยะข้อนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่พอเหนื่อยมาปุ๊บเย็นปุ๊บเย็นก็ต้องทุบต้องกึบอะไรเนี่ยนะ ก็เลยบอกเอาอย่างนี้หลวงพ่อขอข้อเดียวนะ เอาข้อกาเมสุมิจฉาจารา นะ แล้วก็กล่าวหลวงพ่อผมขอถือโทษกลับไปบ้าน บอกเมียวันนี้ไปเจอพระธุดงค์ ท่านก็บอกอยากมีทรัพย์ต้องรักษาศีล ศีลเป็นยังไงล่ะพี่ก็เล่าให้ฟังเนี่ยท่านให้มา ก็เล่าให้เมียฟังก่อนยังไม่บอกนะปานาห้ามฆ่าสัตว์เฮ้ยอย่างนี้แกทำไม่ได้นะข้อนี้แกแกรับมาหรือเปล่าอ๋อไม่ได้รับนะ อทินนาทานา แล้วข้อนี้เองรับมาหรือเปล่าไม่ไม่รับไม่รับข้อนี้ก็ไม่รับ กาเมสุมิจฉาจาราแล้วข้อนี้ล่ะ ข้อนี้ยังไงแกต้องรับนะ ยังไงแกก็ต้องรับอืม ใจตรงกันอยู่ด้วยกันมานานใช้ได้ มุสาวาทาแกรับไม่รับข้อนี้รับไม่ได้เดี๋ยวฉันก็โกหกแกฉันจะรับได้ยังไง ข้อสุดท้ายสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาข้อนี้ยิ่งไม่รับใหญ่แกกับฉันเมากันทุกเย็นนะ